ที่เขาบอกพี่เขาชื่อต้มเล้งน่ะเดี๋ยวถ้าแบบถ้าให้ตังค์หนูอ่ะเดี๋ยวผบเขาลบให้อะไรเงี้ย ให้หนูไปขู่ขอตังค์เขา
เขาต้มเล้งคือ
ผบให้หนูถามชื่อเขาอ่ะแล้วเขาก็เลยตอบว่าเขาชื่อต้มเล้ง
อืมครับผมเขาชื่อต้มเล้งครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่าไงครับเธอ
ทำอะไรครับ
ตีอาวุธครับ
อืม
มีอะไรหรือเปล่าทำไมมาหาถึงที่เลยเขากำลังจะไปพอดี
ทำไมไม่ไปที่บ้านอ่ะไม่ว่างเหรอ
ก็เธอบอกว่าเธอกำลังจะจัดเตรียมงานศพอยู่ไม่ใช่หรอเขาก็เห็นรูปเธอในทวิตแล้วอะเขากำลังจะพาน้องคนหนึ่งมาให้รู้จักเลย
เขาก็เห็นรูปเธอในทวิตแล้วอะ
หมายถึงรูปนั้นเหรอ เขาจะพูดตรงๆเลยนะเขาไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็นเลย
คืออะไร
ตำรวจท่านหนึ่งชื่อสำรวยซวยตลอดเขาทักมาบอกว่ามีคนอยากเจอซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใครตอนแรกเขาไม่รู้หรอกว่าใครทักมาเขาก็เลยบอกว่าใครเหรอครับแล้วเขาบอกว่าให้ไปที่สอนอแล้วตอนนั้นเขาอยู่บ้านเขาก็เลยให้เขามาบ้านเขาก็พาใครมาด้วยก็ไม่รู้สองคนเหมือนว่าจะเป็นมิจฉาชีพเขาไถ่เงินไปจริงๆนะเขาไม่ได้โกหกเลย
แล้วทำไมรูปมันถึงมาแบบนั้นนะ
เขาโดนจี้เขาก็เลยจ่ายเงินไปให้เรื่องมันจบแล้วเขาก็บอกว่าถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเหมือนผู้ใหญ่ให้ของเด็กเหมือนเวลารับรถอะเธอแต่เขาก็สั่งให้เขาลบไปแล้วเขามีพยานนะเอาพยานเขาไหมน้องคนนี้อยู่กับเขาตลอดเป็นพยานให้เขาได้
สวัสดีนะ เกิดเรื่องอะไร
คือตอนที่พี่อยู่บ้านมี
เธอเอาเด็กมาเป็นพยานได้นะ
ก็ไม่มีใครแล้วไหมนอกจากน้องคนเนี้ยก็เหมือนเขาจะมาถ่ายเงินเขาอะไม่เชื่อถามน้องคนนี้ได้เลยเออถามน้องคนนี้ได้เลย
ผู้หญิง สองคนเนี่ยนะ
ผู้หญิงสองคนมีผู้ใหญ่คนหนึ่งนะ ผู้ใหญ่เป็นคุณดุงคนหนึ่งเขาพยายามจะยัดเยียดลูกสาวให้พี่ชาย
เขาก็ปฏิเสธไป
เขาก็เลยมาเปลี่ยนเป็นไถตังแทน
ใช่ตามนั้นเลยเด็กไม่โกหกแน่นอน
ใช่
แล้วเธอให้ตังค์ไปเท่าไหร่
หนูไม่เคยโกหกพี่ชายเขาไม่ได้ให้สักบาท
เขาไม่ได้ให้แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่ให้ก็เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเจอเขาจะวิ่งมาคุยเขาจะวิ่งมากอด
มีเบอร์ไหม
เขาไม่ยอมให้ทำหรอกเขาไม่มีเบอร์เขาไม่มีอะไรเลยเขาก็ไม่รู้จักด้วย
ไม่มีเบอร์
คนที่ติดต่อมาคือตำรวจ
เราได้ขอไหม
ไม่ได้ขอเขาหนีเข้าบ้านแล้วอ่ะแล้วเขาก็กลับไป
แล้วตอนนี้ผู้หญิงสองคนนั้นอยู่ไหน
เขาไม่รู้
เธอพูดได้นะตอนเนี้ยก่อนที่เขาจะรู้ความจริงเอง
เขาไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้จักเขาเลยเขาไม่รู้ชื่อด้วยซ้ำ
เราไม่ต้องเจอกัน3 วันถ้าเธอไม่พูดความจริงกับเขา เคอยู่ไม่เป็นไรทำงานไปเลย
รถอยู่ตรงนั้นนะบอส
แต่เขาไม่รู้จริงๆนะมันผ่านมาเป็นชั่วโมงแล้วเธอ
แล้วปาใช้น้องสายลมปะ
จะไม่เจอกัน3 วันเลยเหรอ
เราแต่งงานกันแล้วเธอเรื่องแค่เนี้ย
ก็เขาไม่รู้จริงๆเขาบอกความจริง
ถ้าเธอไม่รู้แล้วเธอจะยืนคุยได้ยังไงเธอบอกว่าเธอไม่ได้ให้อะไรไปเลยสักอย่างแล้วเธอยกโทรศัพท์ทำไมในรูปอ่ะ
ให้ผมไปรับเปล่า
ไม่เป็นไรอยู่
เขาโอนให้ตำรวจแต่เขาไม่ได้โอนให้สองคนนั้น
แล้วโอนให้ตำรวจทำไมในเมื่อเธอบอกว่าเธอไม่ได้ให้สักบาท
BM นี่ของไอปะเนี่ย
ก็เขาบอกว่าถ้าไม่ให้อ่ะเขาจะลงรูปเขาจะไม่ลบรูปเขาก็เลยโอนให้20,000ให้ตำรวจแล้วพอเขาโอนให้ตำรวจเสร็จ
แล้วทำไมเธอต้องยอมอ่ะในเมื่อเธอไม่ผิดอ่ะ
เขาก็อยากให้มันจบตรงนั้นไง
จบตรงนั้นสุดท้ายเขาก็เห็นอยู่ดีอ่ะ
เขาขอโทษจะไม่เจอกัน3 วันเลยเหรอ
หรือจะไม่เจอกันตลอดชีวิตเลยก็ได้นะถ้าแต่งงานกันแล้วแล้วทำให้ไว้ใจกันไม่ได้อ่ะ
เขาก็ไม่รู้ว่าจะเกิดเรื่อง
ถ้าแน่ใจก็ไปตามผู้หญิงคนนั้นมาสองคนนั้นอ่ะ เจอเขาที่นี่ ถ้าไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดไปมากกว่านี้แล้วเธอเอาเด็กมาเป็นพยาน เธอคิดอะไรอยู่อะ
เขาจะพยายามแล้วกัน
แคปหน้าจอโทรศัพท์ที่โอนมาให้เขา ตอนนี้เลย ฮันนี่คือใคร
ก็น้องคนเมื่อกี้ไง
แล้วให้ทำไม
น้องเขาบอกจะร้องเพลงเปิดหมวกเขาก็ว่าจะพาไปที่คนเยอะๆแล้วเขาก็ร้องให้น้องร้องให้ฟังเขาก็เอ็นดูน้องก็เลยให้เงินน้องไปเป็นค่าขนมเขาดูไม่น่าไว้ใจเหรอ
นั้นเธอก็ให้ตำรวจคนนั้นมาหาเขา แล้วก็เอาผู้หญิงสองคนนั้นมาด้วย ต่อให้เขาขอดูโทรศัพท์เธอตอนนี้ เธอก็ลบได้อยู่ดี ว่าเธอมีเบอร์หรือเปล่า
เขาก็จะทำให้เธอสบายใจถ้าเธอไม่เชื่อใจเขาเขาไม่รับอ่ะ
ไปสอนอ
อืม
สวัสดีครับ
ว่าไงครับ
ป๊า
ขอคุยกับคุณผู้หญิงสองคนนี้หน่อยครับ
ป๊า
ครับ
ป๊าป๊าไปไหนอ่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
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 คุณชื่ออะไรอ่ะ ทั้งสองคนเลย
หนูชื่อเชลครับ
หนูชื่อโมจิครับ
มีแก๊งไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
แล้วเมื่อกี้คุณไปบ้านเอ็กดีมาปะ
ไปครับ
ไปครับ
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
ผบสำรวยครับเขาบอกว่า
ผบสำรวย
หนูชื่ออะไรหนูบอกหนูชื่อเชลเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปหาคนคนนึงอยากให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ยหนูเล่นรัชดาลัยเลยนะอะไรอย่างเงี้ยครับครับแล้วก็
ครับ
ใคร
เขาบอกว่านี่เดี๋ยวลุงอะให้ติ๊บเขาเล่นแบบให้หนูไปกับเขาหน่อยหนูก็โอเคครับเบอร์ผบเหรอครับ
มีเบอร์เขาไหมครับ ไม่ครับ เบอร์คนข้างหน้าเนี่ยครับ
พี่คนนี้เหรอ
อ๋อไม่มีครับเบอร์พี่ผู้ชายไม่มี
ใช่ครับ
ไม่มีเลยครับ
เลย
ครับผม แล้วคุยอะไรกันบ้างครับ
หนูไปขอตังค์เขาครับพอดีว่าผบอ่ะเขาถ่ายรูปลงทวิตหนูก็เลยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าแบบผบเขาให้แบบหนูขอเงินพี่เนี่ยพี่เขาบอกพี่เขาชื่อต้มเล้งเนี่ยเดี๋ยวถ้าแบบถ้าให้ตังค์หนูอ่ะเดี๋ยวผบเขาลบให้อะไรเงี้ย ให้หนูไปขอตังค์เขา
ครับ ต้มเล้งคือ
ผบให้หนูถามชื่อเขาอ่ะแล้วเขาก็เลยตอบว่าเขาชื่อต้มเล้ง
อืม ครับผม เขาชื่อต้มเล้งครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ คุยอะไรกันต่อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีแล้วครับ
ส่วนใหญ่ผบเขาจะให้หนูพูดตามเขา
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
งั้นก็คงไม่ใช่เรื่องของมิดไนท์แล้วแหละ เพราะมิดไนท์ไม่เคยมีสามีชื่อต้มเล้ง ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณตำรวจ
ครับอาริกาโตอาริกา
คุณมิวครับมา
เปล่าเปล่า
งั้นก็สู้นะครับอยู่ข้างๆเสมอมีอะไรโทรมาได้
อือหือ thank you
สู้ๆครับ มีอะไรบอกหนูได้
อยู่ข้างๆก็พอ
ครับรักมานะครับ
ครับลูก
ถ้ามีปัญหากับปาเหรอเห็นปาทักมาถาม
อืม
ทำไมครับที่ในทวิตอะเหรอ ไอ้ที่ม้าไปคุยมาเขาบอกว่าอะไรอะ
เขาบอกกับผู้หญิงคนอื่นว่าเขาไม่ได้ชื่อลีซอร์
แล้วไงต่อครับ
กูมีสามีชื่อลีซอร์อะกูเลยไม่คุย
อืมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมเขาทำงั้นแต่อยากให้ม้าใจเย็นก่อน
อืม
ผมรู้ว่าม้าไม่ชอบคนที่เขาพูดโกหกหรืออะไรแต่อย่างน้อยก็ดีกว่าป๊าเขาโกหกแบบไม่บอกว่าเขาทำอะไร
เขาไม่ได้โกหกหรอกแต่เขาบอกไม่หมด
กลัวม้าไม่สบายใจหรือเปล่า
ไม่สบายใจแล้วทำไมต้องทำแบบนี้อะกูยุ่งกับเรื่องแก๊งทั้งวันไม่มีเวลาอยู่กับเขาหรอกมึงก็เห็น
ก็ถูกครับแล้วเขาบอกเหตุผลทั้งหมดหรือยังครับหรือว่าเขาไม่กล้าบอกทั้งหมด
กูไว้ใจใครได้บ้างวะเต้นอกจากมึงอยู่นินจาแล้วก็เฮลอะกรมพระคลังของกูอะกูไว้ใจใครได้อีกขนาดสามีกูแท้ๆกูยังไว้ใจไม่ได้เลยไอ้เหี้ยแล้วยิ่งมาเกิดเรื่องแบบนี้อีกแม่งตอกเข้ามาอีกไอ้เหี้ยคนข้างๆกูแท้ๆคนที่กูแต่งงานด้วยแท้ๆมันอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกนะ
ครับผมว่าเราน่าจะถามเหตุผลก่อนทำไมถึงตอบไปว่าไม่ใช่ลีซอร์ในเมื่อค่าตรงนั้นมันน่าจะต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหรือเปล่าเขาถึงตอบว่าเขาไม่ใช่ลีซอร์เขาอาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนตอนเราโดนก็ได้ครับม้าคิดมากเขาอาจจะ safe ว่าตัวเองไม่ใช่ก็ได้
มึงจะให้กูไปนั่งตามไปกูให้พื้นที่เขาเต็มที่แล้วอะไอ้เหี้ยแล้วกูมารู้อย่างนี้อีกกูแบบเสียความรู้สึกจัดกูอุตส่าห์ไว้ใจให้พื้นที่เต็มที่คำว่าลีซอร์มันไม่ภูมิใจมั้ง
ผมเข้าใจครับ ผมก็อยากฟังเหตุผลเขาเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงพูดคำนั้นนะเขาก็เป็นลูกผู้ชายเนาะเขาก็น่าจะบอกตรงๆให้ความสบายใจมาเพราะม้าก็ปล่อยทุกอย่างอีกอย่างวันนี้ม้าก็เครียดๆก็คงอยากได้สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวที่สุดคนที่รักที่สุดแต่กลับไม่ได้ผมเข้าใจ feeling ม้าก็รู้สึกแย่ใช่ไหมครับ
อืม
มีคนมาถามชื่อเขาแล้วเขาบอกไปชื่อตำเล็งเหรอครับม้าใช่ไหมเพราะเหตุผลเขาไม่อยากคุยหรือเปล่าอารมณ์แบบอารมณ์ผู้หญิงมาถามอะว่าใช่คนรีซอร์หรือเปล่าแล้วเขาอาจจะบอกอ๋อไม่ใช่ครับชื่อต้มเล้งอาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะผมแค่คาดเดาจากสถานการณ์ที่เขาบอกมาว่า
อืม กูไม่รู้กูไม่ได้อยู่ตรงนั้น
ก็ใช่เราไม่รู้อะเนาะว่าเขาจะพูดอะไรแต่ผมก็อยากให้ไม่คิดมากว่าที่เขาพูดชื่ออื่นเพราะเขาจะไปทำนู่นทำนี่อยากให้ลองคุยกันดูสักรอบคุยกันค่อยๆปรับค่อยๆเข้าใจกันอะเผื่ออะไรมันจะเข้าใจกันมากขึ้นผมอยากเห็นม้าเป็นแบบนี้อะลองคุยไหมครับเผื่อจะเข้าใจกันมากขึ้นดีกว่าปล่อยให้ตัวเองคิดเรื่องที่แบบเราคิดไปเองบางทีมันอาจจะทำให้ความรู้สึกแย่ลงแต่ถ้าเราเคลียร์เลยอาจจะแย่แค่ตรงนั้นแต่ถ้าเข้าใจกันอาจจะดีขึ้น มันอาจจะก้าวก่ายเรื่องของม้ากับป๊ามากเกินแต่ผมอยากให้ค่อยๆเคลียร์กันนะครับไม่อยากให้ต่างคนต่างคิดต่างคนต่างเข้าใจคนละแบบเดี๋ยวอะไรๆมันจะแย่ลง
ขอบใจเต้
ผมไม่อยากเห็นม้าเป็นแบบเนี้ยผมเห็นหลายรอบจนผมรู้สึกว่าถ้ามันมีเกิดขึ้นอีกจะทำให้ความรู้สึกของม้าแย่ลงอะผมอยากเห็นม้ายิ้มเวลาม้ายิ้มม้าหัวเราะม้าขำดูน่ารักดูสดใสดีอะแต่พอม้าเป็นแบบนี้ม้าไม่ดูสดใสเลยอะลองคุยดูครับลองปรับความเข้าใจถ้าการคุยแล้วมันแก้ปัญหาไม่ได้ไม่ลงตัวผมว่าคนที่จะแก้เรื่องพวกนี้ได้มันก็คงอยู่ที่ความรู้สึกของม้าแล้วอะผมได้แค่ช่วยให้คนสองคนปรับความเข้าใจกันแต่สุดท้ายก็อยู่ที่คนสองคนเข้าใจกันหรือเปล่าว่าเป็นยังไง
อืม
ถามว่าผมรักใครผมก็ต้องตอบเต็มปากว่าผมรักม้าผมก็ไม่อยากเห็นคนที่ผมรักที่สุดมานั่งเสียใจกับเรื่องที่อาจจะเป็นการเข้าใจผิดอะ
อืม
คิดมากครับ ผมอยู่เสมอข้างๆถ้าผมพี่ยูพี่เลียวเฮลชิแล้วก็นินจาหรือทุกคนในแก๊งอยู่ข้างๆเสมอลองคุยดูครับมะถ้ามันรู้สึกว่าแย่มาก็ลองเฟดตัวหรือโทรหาผมเลยเดี๋ยวผมมาผมสัญญาผมจะไม่ไปมายืนอยู่คนเดียว
อืม
สู้ๆนะครับรักมานะครับค่อยๆคุย
ครับ
ผมเชื่อว่าเข้าใจกันแน่สู้ๆครับ
ครับเต้
สู้ๆครับบอส
มีอะไรก็บอกมา
ครับ thank you จ้า
มายืนทำอะไรตรงเนี้ยทักไปทำไมไม่ตอบ ไม่เป็นไรเขาแค่อยากรู้ว่าเขามันดูไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ
คุณใช่ลีซอร์หรือเปล่า
ใช่ครับ เขาไม่รู้หรอกนะว่าเธอจะเข้าใจยังไงแต่เขาก็บอกทุกอย่างไปหมดแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรหรอกแต่ว่าทำไมเธอถึงต้องพูดคำนั้นออกมาใจเขาไม่เจอเธอ3 วันเลยเหรอตลอดไปเลยเหรอเขาผิดขนาดนั้นเลยเหรอตอบเขามาได้ไหมอะเขาก็บอกทุกอย่างไปหมดแล้วอะที่เขาไม่ไปที่บ้านก็เห็นว่าเธอยุ่งอยู่อะเขาก็ไม่อยากไปกวนเธอไหมอะเขาก็เล่นกับน้องรอที่บ้านรอเธอโทรมาพอเขาโทรไปเธอก็ตัดสายเขาเธอบอกเดี๋ยวโทรกลับไม่ใช่เหรอ ทำไมใจร้ายจังอะ
เลิกร้องไห้แล้วค่อยมาคุยนะ
ถ้าไม่อยากเจอขนาดนั้นนะต้องการแบบนั้น
เราจะร้องไห้ทำไมอะ
คนเรามันต้องเข้มแข็งตลอดหรือไง
แล้วจำเป็นต้องเข้มแข็งปะ
พูดอย่างนี้คือไงอะ
ที่บอกว่าเป็นชื่อคนอื่นเพราะถ้าบอกเป็นชื่อลีซอร์คนอื่นก็รู้ใช่ปะว่าเราเป็นอะไรกันอะ แค่นั้นใช่ไหม
เขาบอกไปแล้วเขามีแฟนแล้วเขาก็มาถามว่าแฟนชื่ออะไรเขาพูดไปหมดแล้ว
มินายไม่มีแฟนชื่อต้มเล้ง
อือฮึเขาผิดเองเขาคงมันแย่แย่จนเธอไม่อยากจะเจอหน้าเขาตลอดไปเขาผิดเองละหวังว่าเธอจะสบายใจนะ